สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชี้พิกัดหมูปิ้งไม้ละ 5 สลึง 2 ยาย เผยสาเหตุไม่ปรับขึ้นราคา เนื่องด้วยสถานการณ์ราคาหมูในตอนนี้มีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้น ทำเอาประชาชนต่างระงม และส่งผลให้ร้านอาหารที่ใช้เมนูหมูเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร พากันขึ้นราคาสูงขึ้น ล่าสุดที่จังหวัดอุทัยธานี แม้ราคาหมูจะปรับสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ 220 บาท หมูสามชั้นกิโลกรัมละ 230 บาท แต่ก็ยังมีร้านหมูปิ้งที่ตั้งขายอยู่บริเวณสวน 200 ปี ซึ่งขายมานานกว่า 25 ปี โดยคุณยายบุญยืนหรือคุณยายเล็กอายุ 79 ปี และคุณยายสมมณี พงโพพิทักษ์ หรือคุณยายน้อยอายุ 75 ปี บอกว่าเป็นหมูปิ้งสูตรโบราณขายมาตั้งแต่ไม้ละ 1 บาท จนมาเป็นไม้ละ 5 สลึงหรือ 1 บาท 25 สตางค์ โดยขายมากกว่า 20 ปี ไม่มีการขึ้นราคา แม้ราคาหมูที่ซื้อมาเสียบไม้ขายจะขึ้นไปกว่ากิโลกรัมละ 200 บาท แต่คุณยายเล็กและคุณยายน้อยบอกว่าราคาเนื้อหมูปกติก็กำไรน้อยอยู่แล้ว และมาขยับราคาแพงอย่างนี้ขายไม่มีกำไร เหมือนปิ้งขายให้กินฟรี ที่ยังขายเพราะห่วงลูกค้าขาประจำ โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต้องซื้อไปเป็นอาหารเช้าให้บุตรหลาน ได้ขอยืนหยัดขายราคาเดิมไปก่อน แต่หากว่าราคาหมูขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ 250 บาทเมื่อไหร่ อาจต้องหยุดขายชั่วคราว ในใจยังเชื่อว่าราคาหมูจะขึ้นไม่นานก็จะกลับเข้าสู่ราคาปกติ ตอนนี้ก็ต้องอดทนและยืนยันขายหมูปิ้งไม้ละ 5 สลึงต่อไป ไม่มีการปรับขึ้นราคา อย่างไรก็ตามช่วยไปอุดหนุนหมูปิ้งไม้ละ 5 สลึงของสองคุณยายกันเยอะๆ นะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ